ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่ในโหมดของ Carano Chess นะเพื่อน วันนี้ก็เป็น patch ใหม่ของ ซีซั่นที่ 4 นะครับ รู้สึกว่าวันนี้จะมีแค่ไอรินะครับ ที่ปรับโมเดล skin ใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นวันนี้เล่นเป็น assassin แล้วกันเนาะเพราะว่า มาดูพวก skin ใหม่ของไอรีด้วยนะแล้วก็รู้สึกว่า ก็จะ รูปแบบเดียวกันกับ 5v5 แต่ว่าถ้าเป็นโหมด 5v5 นะก็คือว่ามันจะ อันนี้ไงมันจะปรับในเรื่องของ skill ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ถามว่าน่าเล่นขึ้นไหมก็น่าเล่นนะ แต่ว่าต้องเพื่อนๆต้องไปลองเล่นดูนะครับ แต่ว่าวันนี้เราอยู่ในโหมด chess ก่อนแล้วกัน โอเค ได้เป็นคิวเลนมาก่อนนะครับ ต้นเกมก็เอาลงไปก่อนเลยนะ ผมว่าเอายืนเป็นตัวแท้งช่วยยืนก่อนแล้วกัน โหสลับมาหาฟลอเรนติโน เรียบร้อย โหตีไม่เข้า ตีไม่เข้า โหเกือบนะครับ เกือบ ฮายาเตะเอา item ไปหมดเลยก็ได้นะครับ จริงๆนะ ต้นเกมมันเป็นตัวที่แบกชั้นดีเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวเราต้องเอาเป็นไอรีนะครับ มาเป็น เผ่านินจานะครับ ที่ช่วยแบกในช่วงของต้นเกมมันเอง ผมจะเล่นเป็น อะไรดีล่ะ assassin กับเผ่าไหนดีครับ เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะ ก็เป็น assassin ปกตินะเพื่อนๆเนาะ assassin element อะไรพวกนี้แหละครับนี่ federal นี่แหละผมว่าน่าจะ work สุดนะ แต่ว่ามันต้องดู item ก่อนแล้วกันเนาะถ้าว่า item มันมาทางนั้นก็คือเล่นเป็นคาเฟ่แต่ถ้ามันไม่มาปั๊บอาจจะปรับเล่นเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ เล่นได้หลายตัวมากเลย combo นี้นี่ หลากหลายนะครับ เดี๋ยวผมขอดู item ก่อนแล้วกันเนาะแต่ก็จะยืนพื้นเป็น assassin 6นี่แหละ เราเอาเป็นนอร์แมนมาช่วยแบกก็ได้นะครับ ผมไม่มั่นใจนะว่า saint จะไหวไหม
Here comes the Axeman.
As swift as the wind.
โหโดนหลายชั้นเลยเพื่อน ตีไม่เข้า ฮือแบบถึก โอเมก้าถึกมาก
What is my target?
เซฟิล่ามาเพื่อน แต่ว่ามันเป็นฮีโร่แพง แต่ว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
Master of the secret martial art.
ยังไม่เจอไอรีนะครับเพื่อนๆเพราะว่าไอรีจะนั่นแหละประมาณเลเวลสัก เลเวล5เลเวล6กันแล้วเราถึงจะมีโอกาสเจอนะครับ ตอนนี้ก็จะเจอยากๆหน่อยเห็นป่ะมันมาทางสายตีธรรมดานะเพื่อนๆมาทางสายตีธรรมดานะครับ ตอนนี้ไอเทมที่ได้มานะ
What is my target?
จริงๆเราเอาเป็นอันนี้ก็ได้นะ ถ้ามันสายตีธรรมดาเนาะก็ เทลนัทก็ยังได้เลยหรือไม่ก็เซนนะเพื่อนนะเอาเป็น assassin เซนก็ยังได้เลยครับ เพราะว่า มันมาทางสายแบบนี้ไง หรือจะลงเป็น Shadow Hand ด้วยก็ได้นะครับ เอามาช่วยแบกนะครับ ต้นเกม
I will stop at nothing. Talk to the whip.
What is my target? What is my target?
เอา Shadow Hand แบกไปต้นเกมก่อนก็ได้นะเพื่อนนะเราแบกขึ้นไปก่อนนะครับถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ค่อยเปลี่ยนนะครับ
I will stop at nothing.
แต่จริงๆมันก็ถ้าสายทีมธรรมดามันจะมีเอนโซไงเอนโซยอนก็ได้นะครับ เอนโซยอนนะครับเป็นตัวแบก
As swift as the wind, as gentle as the forest.
Shadow Hand นี่ผมเล่นแค่ชั่วคราวช่วงต้นเกมนะเพื่อนเอาแบกไปก่อน late game อาจจะไม่ไหวแหละเพราะว่ามันเป็นฮีโร่ต้นเกมนะพวกคิวเลนพวกอะไรแบบนี้ครับนี่ แต่เวเลสช่วงของ late game มันก็จะถึกอยู่นะ แต่ก็ยังไม่ใช่ patch ของมันนะครับ patch นี้ก็ต้องรอไปก่อน
The sun shall vanquish darkness. The sun shall vanquish darkness. The sun shall vanquish darkness.
โอ้ลืมไปขึ้นในอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ถ้าเอาลงไปนะครับ assassin ผมได้2ตัวเองอะเพื่อนไม่รู้มันหายไปไหนนะ นึกว่าจะแพ้เพื่อนตอนแรกชนะเฉยเลย เพราะว่าบางทีมันต้องดู item ด้วยนะครับว่า item เราออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้มันออกมาเป็นทางอะไรปะทางสายตีธรรมดาหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเผ่า saint ที่เข้ามาแบกด้วยนะเพื่อนนะเผ่า saint มาช่วยแบก เดี๋ยวเผ่าShadow Hand ผมค่อยเปลี่ยนออกทีหลังครับตอนนี้เอาลงมาแบกก่อน ระหว่างที่ตัวยังไม่ครบ
Battle is life.
โอเค เอาเป็น3 assassin มา support 3ตัวนี้ก่อนนะครับ ฮายาเตะไม่รู้ว่าจะได้3ดาวหรือเปล่านะครับ ลองลงไปก่อนนะ ไอรี่ผมก็อยากได้นะเพื่อนแต่ผมยังไม่ได้เลยขาดอีก3ตัวเนี่ย
Only you can.
โอ้ไอเทมมาแบบนี้ ไอเทมมาดีมากเลยนะครับนี่ ยอน
The fragrance of romance is truly
ชักหน้าก็มานะครับ ซื้อเป็นชัก เอาเป็นชักหน้าลงไปก็ได้นะ เซตปกติเลยนะครับ เซตพื้นฐานเลยโอ้โห3ดาว โอ้โห โดนบล็อก damage เพื่อนตีไม่เข้า โอ้โห บล็อก damage อีกแล้ว อันนี้คือความน่ากลัวของเอมิลี่3ดาวนะครับ ถ้าแบบประชันหน้ากัน1ต่อ1นะ สู้ยากนะครับ คิวเลนนี้ไม่น่าจะได้3ดาวแล้วเพื่อน ผมต้องขายทิ้งนะครับ เล่นตัวใหม่
Speak my true name. I dare you.
อาจจะต้องเอาเป็นชาร์กหน้าลงไปแทนตัวนี้แล้วนะ หมดเวลาของเผ่า Shadow Hand แล้วครับ ตอนนี้มันตีไม่เข้าไง ตอนนี้ผมได้เป็นโอฟมาด้วยไง คาเฟ่นี่น่าจะเตรียมพร้อมที่จะลงได้แล้วนะเพื่อนตอนนี้ เพราะว่าตัวเริ่มมาแล้วไง ใช่อยู่ว่าตอนแรกมันเป็นสายตีธรรมดา แต่พอได้เป็นโอฟมาชิ้นเดียวนี่คือความคิดเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ เราต้องเปลี่ยนตัวลงครับทีนี้ ต่อไปลูกมา ลูกก็มา งั้นก็ดองไว้ก่อนก็ได้เพื่อน ระหว่างที่เราแบบยังเก็บเงินได้อยู่นะครับ ยังแบบนำเขาอยู่ ระหว่างนี้ก็จะใช้เป็นนี่แหละ เป็นเซตของคอมโบเซนเอาไว้แบกทีมก่อนนะครับ ระหว่างที่รอคาเฟ่ ที่เรายังหาไม่ได้นะครับ แต่ประเด็นคือเขาได้ไป2เขาได้เป็นเลเวล2ไง ผมยังไม่ได้สักตัวเลยครับตอนนี้ แต่ว่าพอเลเวลถัดไปนี่เราจะมีโอกาสเจอ1ใน5นะครับ 20% นะครับ เอนโซเหรอ ฮายาเตะก็ เอาทิ้งไปเลยแล้วกัน ฟลอเรนติโน่ก็ช้าไปนะครับตอนนี้ เซน2มันยังมีโอกาสอยู่นะเพื่อนๆเห็นว่ามันตีแบบตีทั้งเร็วทั้งแรงทั้งรัวอ่ะโอเค ชิ้นนี้เก็บไว้ให้คาเฟ่นะครับ หรือไม่ก็เทลก็ได้นะครับ แต่ประเด็นคือเทลนี่อาจจะไม่ต้องอะไรเพราะว่าผมมีตัวนี้แล้วไง มียอน เรามาลุ้นเป็น เดี๋ยวเก็บบัตรเพิ่มพลังชีวิตไว้สักครู่นะครับ เพราะว่าบางทีนะ อาจจะได้เป็นตัวนี้3ดาวไง ยอนหรือก็เอนโซ3ดาวนะครับ จะได้ถึกๆนะครับ ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันยัง ไม่มาไง ติดมึนไปดิเพื่อน จริงๆทำยอน3ดาวก็ไม่เร็วนะครับสำหรับเผ่า assassin ที่เราจะเล่นนี้ครับ แต่ตอนนี้คือผมก็เนี่ยผสมคอมโบไปก่อนนะครับ ผสมคอมโบไปเรื่อยๆก่อน แล้วเราค่อยเปลี่ยนลงเรื่อยๆครับ ถ้าตัวมานะครับ ตอนนี้ผมขาดเป็นไอรีนะครับ ไอรีกับบัตเตอร์ไฟที่ผมยังหาไม่เห็นนะเพื่อน เห็นได้ว่ายอน2ดาวนี่แบกได้เลยนะ ตีแรง ตีเร็ว ตีรัวนะครับ ตีเร็ว ตีรัว แล้วก็ตีติดสถานะมึนได้ไง ชาโดว์แฮนด์ผมยังไม่เอาออก เอาเก็บ งั้นก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
Is life.
ตอนนี้ตัวที่เราแบกทีมก็คือยอนนะครับ ยอนแบกไปก่อนนะ ชาโดว์แฮนด์มันก็เอาไว้แบบสับๆเขาเนี่ยแหละ สับจากด้านหลังนะครับ เพราะว่าคิวเลนมันก็ไม่ได้3ดาวไง เพราะฉะนั้นแล้วชาโดว์แฮนด์มันจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ตอนนี้ เราก็เก็บไว้ก่อนนะครับ รอให้หาตัวได้ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยมาเปลี่ยนเห็นปะ เคสเขายังติดมึนเลยนะครับ โห แต่ผมโดนมึนเหมือนกันนะครับ เขามีซีเนียลวะ โห โดนไป5ตัวนะครับ รอบนี้โดนหนักนะครับ รอบนี้ <laughs> เดี๋ยวต้องค่อยๆหาตัวมาใหม่นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้โดนหนักมากเลยรอบนี้ โอ้เสียของมากเลยเพื่อนไม่รู้จะเอาลงตัวไหนนะครับ ติดมึนไปดิเพื่อน บางคล้ายๆกับว่าเราชนะคนหนึ่งเราอาจจะไปแพ้ทางอีกคอมโบอีกคนหนึ่งก็ได้นะครับ มัน ทุกๆอย่างมีผลนะไม่ว่าจะเป็นคอมโบ การวางตัวการวางไอเทม การใส่ไอเทม หรือว่าไอเทมที่มันสุ่มมาได้นะครับ คือหลายๆอย่างมีผลหมดนะครับ อยู่ที่ดวงเลยแหละในของโหมดนี้นะ แต่มันก็สนุกอีกแบบหนึ่งนะครับ เพื่อนผมเริ่มจะเห็นแววแล้วว่าอาจจะได้ขึ้นเป็น3ดาวให้เอนโซนะครับ เดี๋ยวหาเอนโซอีกแค่ตัวเดียวนะครับ อุตส่าห์ว่าจะเอากันเนอร์ไว้รอคาเฟนี่นะเพื่อน แต่ว่ามันไม่มาไง เนี่ยเผา buff ของ กันเนอร์เนี่ย หาคาเฟ่แต่ว่าเดี๋ยวมันก็มาเพื่อนใน turn ของหลังๆนะครับ turn แบบ พอเราเลเวล9เนี่ยเราจะเริ่มเจอฮีโร่4เหรียญ5เหรียญเยอะแล้วแหละ
I've been waiting for this. Let me show you what I can do.
พูดถึงก็มาเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวสลับไอเทมนิดนึงนะครับ
The door to another dimension opens.
Magic
ก็คาเฟ่จะมีในเรื่องของความแรงจาก buff กันเนอร์แหละเพื่อนที่เอามาเสริมนะครับ แต่ว่ามันจะมีโอกาสคีย์นะ ก็ต้นเกมขอให้ผมได้สาด skill ออกไปก่อนนี่แหละเพื่อนๆก็น่าจะโอเคแหละ ตอนนี้หาไอรีกับบัตเตอร์ไฟ2ตัวนะครับที่จะมาลง
Battle is life.
Water is the origin. I've been waiting for this.
The sun shall vanquish darkness.
Another dimension opens now.
มันจะออก skill ยากๆนิดนึงนะคาเฟ่ถ้าไม่มีสมุดเขียวมันจะออก skill ยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวต้อง รอนิดนึง ถ้ามันไม่มาสงสัยจะเป็นเซตผสมนี่แหละแอส3ไปนี่แหละ โอ้เพื่อนเอนโซมาวะ
Master the art of the shadows.
โบขาดเพื่อนโบขาด แต่ไม่หยิบก็ได้นะครับ
Light is fleeting. Victory means truth.
เผื่อไว้ดีกว่าครับ กันดีกว่าแก้นะครับ ซิล2ดาวแล้วต้อง2ดาว
Master the art of the shadows.
จบก่อนหรือเปล่าวันนี้ assassin เพิ่งครบ6เพื่อนแต่ว่า น่าจะเหลืออยู่นะ
Blades finish the job.
หรือเปล่า
Grow strong.
รอบหน้าจะเป็น assassin 6นะครับทีนี้ตัวไหนมันเกินหรือเปล่าวันนี้
Only sharp
อาจจะต้องเอาคาเฟ่ออกหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ
Ninjas always. Look at this pretty blade.
เคียว เอาเคียวมาให้ยอนก็ได้ครับแล้วก็ตายเกิดให้ โบขาดไม่มีที่ลงนะเพื่อนๆ ก็เอาไว้ตามนี้แหละ คือแบบเซตเยอะมากเลยเพราะว่าผมต้องใช้ฮีโร่ตัวอื่นในการแบกต้นเกมนะครับทีนี้ก็จะเหลือเป็นนี่แหละ เอนโซนะครับ
Do you feel a draft?
โอ้เกาะอันนี้2อันไปอยู่กับ ลูก เปลี่ยนไม่ทันนะเพื่อนไอเทมอีก2ชิ้นไปอยู่กับ ชาร์กหน้านะครับ จริงๆเอนโซตัวเดียว3ดาวก็โหดแล้วนะเพื่อนนะ อ่ะจบพอดีนะครับ ก็เกือบไม่ได้เหมือนกันนะครับ assassin 6เห็นปะไอริก็สวยขึ้นนะครับนี่ไอริก็ทำมาใหม่นะครับ แต่ในรูปแบบของ skill ก็จะเหมือนเดิมนะครับไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไรนะครับ เปลี่ยนแค่โมเดล skin เฉยๆนะครับ อ่ะโอเคเพื่อนๆวันนี้ก็จบแล้วนะครับวันนี้เป็นคอมโบของ Assassin นะครับแล้วก็ ที่ต้นเกมผสมหลายคอมโบมากเลยไม่ว่าจะเป็น พวก Shadow Hand พวก Saint พวกอะไรแบบนี้ผสมไปเรื่อยๆนะครับ ผสมหลายๆคอมโบเล่นกัน ก็ถือว่าเป็นดีคอมโบหนึ่งที่สนุกนะครับ เล่นแล้วสนุกดีคอมโบนี้ติดคีย์รัวๆ แต่ว่าต้นเกมนี่คือบอกเลยว่าถ้าเอา assassin ล้วนนี่มันจะไม่เก่งนะครับคอมโบนี้มันต้องเป็นเซตผสมนะครับ ผสมไปเรื่อยๆแล้วค่อยมาหา จุดลงก็ได้นะครับ ช่วง late แต่ว่า assassin มันจะแพ้โบขาดนะเพื่อนตอนนี้เราต้องระวังในเรื่องของคอมโบแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ มีคอมโบแบบไหนดีๆหรือมี trick อะไรดีๆ สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะว่าจะเป็นคอมโบอะไร วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย